ยะ
สวัสดีครับ มื้อนี้เด็กเทพเหนือสิพามาเบิ่งปิ้งปลาดุกครับ อื่นปิ้งปลาไป อั่น ไสก็รึ
ไปตลาดไปตลาด
ไปตลาดเช้าครับ ไปประมาณห้าหกทุ่มนะครับ จักหน่อยก็ไปล่ะ ไปขาย อั่น บุญเดือนสิบครับ อั่นเมียผมปิ้งให้เบิ่งอยู่นี่ พู้น ยิ้มแหน่ติล่ะ ฮ้อหน้ามาจักเทื่อ เมียก็ดาย
ยิ้มบ่ได้มันร้อน
ร้อนแรงบ่ อืม มาเด้อครับพี่น้องครับ มาเอาเด้อครับ จักผู้ละสามสี่ตัวก็ได้นี่ โอ้ มือสั่นเว้ย บ่ยิ้มจักเทื่อเว้ย
อ๋อนี่น่ะแม่เจ้าบ่ยก
เออ เบิ่งหน้าแม่ค้าครับ เมียผมครับ ปิ้งปลาไปขายครับมื้อนี้ ปิ้งปลาดุก ไปใส่ห่อข้าวบุญเดือนสิบ มื้ออื่นมื้อรื้อนี้
มื้ออื่นมื้อฮื้อหรือมื้อแลง
วันพุธ แม่น
ไปถ่ายขวดแล้วเขาเจ้า
มันถ่ายหยังอยู่ เอ้า ลืมซ้ำวะว่าสิเว้าหยัง เบิ่งการพลิกปลาเมียผมครับ พลิกแบบรวดเร็ว จ๊วดจ๊วดเลยครับ
เอิ้นแม่บ้าน เราบ่ได้ว่าเมีย
น่ะ สุดยอด น้ำมัน หัวอาหารลงเตาเบิด